สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากฝนตกทั้งคืน บรรยากาศวันนี้สดชื่นมากเลยค่ะ และวันนี้น้องไอเต้มาทำอะไรคะแทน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 
มากินปลาครับ
น้องไอเต้มาตกปลา มีปลาไหมน้องเต้
ครับ ไปบงกอนสิแซ่บเต้ปะ
ครับ ฝนตกตลอดทั้งคืน น้ำเต็มที่ทุ่งนาเลย มีเสียงนกด้วย น้องเต้ น้องเต้ เมื่อกี้เสียงอะไรน้องเต้ ไหนปลา ได้ปลากี่ตัว
นี่ปลา
อันนี้ปลาเหรอเนี่ย
เอ้ย ปลากินนะ นี่ปลาอยู่นี่เด้อ นี่ปลาอยู่พุ้นเด้อ
ครับ บรรยากาศเย็นดีค่ะ มีปูไหมน้องเต้
ปูครับ
เล่นที่บ้านน้องเอเต้เหมือนเดิม จะพาทุกคนไปดูปูนะคะ มีปูไหม
มีแต่ปูเด้อ ครับ วันนี้หาปูว่า จับ
ไม่มีปูเลย ไม่เห็นปูสักตัวเลย จ๊ะเอ๋ น้องเอเต้อยู่ตรงนั้น ไหนปลา ไม่มีปลาเลย แป้วแวกแวว
นี่แหละปลาอยู่พี่
ครับ เอาน้องเต้บายบายหน่อย
นี่ปลา นี่ปลา
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คือเอาใหม่
เจอกันใหม่ครับ